ครับกลับมาพบกับโจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในฝั่งของโมเดลนะครับผมวันนี้โจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมมีตัว Iron Man Mark 17 นะครับผมจากงาน ZDToys นะครับผมมาให้เราดูกันนะครับผมตัว Iron Man Mark 17 เนี่ยจะปรากฏในภาพยนตร์ Iron Man 3 นะครับผมที่มันมีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับผมจุดเด่นของตัวนี้คือเป็นตัวเกราะแล้วที่เป็นเกราะที่หนาแล้วก็ ยังไงอ่ะมันมีจุดเด่นของมันคือเกราะที่หนาแล้วก็หน้าที่ดุนะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าราคาหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับงาน ZDToys ซึ่งตอนนี้ทยอยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับออกเร็วมากเลยนะครับสำหรับตัว Iron Man นะครับผมตอนนี้มี Mark 17 Mark 39 อีกนะครับผมคือตอนนี้ ZDToys ทยอยออกมาเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู detail นะครับเดี๋ยวจะเปิดกล่องรีวิวให้ดูกัน detail จุดขยับสีว่าเป็นยังไงบ้างสวยจริงไหมนะครับผม ตามต้องพูดตามความจริงนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับผมอาจจะดูผ่านๆอาจจะได้เห็นปรากฏใน Iron Man 3 ไม่เยอะนะครับแค่ เห็นผ่านๆก็ถือว่ายังโอเคนะครับสำหรับตัว Iron Man Mark 17 นะครับเดี๋ยวโจเช่สคริปต์นะครับผมจะมาเปิดกล่องให้ดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปเปิดกล่องให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องตัวกล่องกันเลยตอนนี้ ดีไซน์ตัวกล่องนะครับสำหรับตัว Iron Man Mark 17 ก็ถือว่าทำดีไซน์กล่อง ZD เริ่มทำออกมาได้โอเคขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ต้องไปดูสีก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงเนี่ยครับผมกล่องด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แสงอาจจะเยอะไปหน่อยนิดนึงนะครับนี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยครับมันมีสีทองสีแดงดูเกาะมันหนานะครับดูสวยนะครับเป็นตัวที่ผมปลื้มมากเช่นกันนะครับนี่ ตัวกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูครับว่าด้านในมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างจริงๆตัวนี้นะครับผมเขารีวิวเปิดกล่องไปเยอะแล้วแหละนะครับผมแต่ผมเพิ่งได้มาแล้วก็ไม่มีเวลาทำนะครับผมก็เลย เก็บไว้ก่อนนะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้ทำวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมพอผมเอาตัว MK17 ออกมานะครับผมก็ขอหมุนโชว์ตัวสักรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งบอกเลยตอนหมุนตัวโชว์เนี่ยครับผมบอกเลยว่า ดูจากตัวหุ่นแล้วก็ทรงหุ่นถือว่าบึกบึนมากนะครับสวยจริงนะครับผมแต่เราต้องมาดูจุดขยับนะครับผมสี detail เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอหมุนตัวโชว์สักรอบ2รอบนะครับ มาต่อกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ให้มานะครับผมซึ่งโจใช้สคริปต์ขอบอกก่อนอุปกรณ์ที่ให้มาคือให้มาน้อยจริงนะครับไม่มีตัวอาวุธเสริมหรือว่าอะไรต่างๆเข้ามาเลยนะครับผมก็จะมีนะครับผมเอฟเฟกต์ไฟนะครับไอพ่นนะครับผมของตัวนี้จะให้มาแล้วนะครับสำหรับตัว ZDToys เนี่ยครับผม ตัวเอฟเฟกต์ไฟตัวพ่นอะไรต่างๆนะครับเขาจะให้มาอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับผม4อันนะครับผมปกติเลยนะครับของงาน ZDToys ก็จะให้มาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวฐานนะครับผมสังเกตนะครับงาน ZDToys ช่วงหลังๆตัวฐานเนี่ยจะทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีตัวMarvel นะครับผมแล้วก็ Iron Man 3 นะครับเขาก็สลัดไว้ให้นะครับผมสลักไว้ให้อย่างสวยงามเลยนะครับผมก็คือสังเกตช่วงหลังฐานจะไม่เหมือนกับรุ่น phase แรกนะครับผมก็คือ Iron Man 1-7 อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ทำเหมือนกับ phase แรกนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะมาให้ดูตรงเอฟเฟกต์มือนะครับผมตัวมือเปลี่ยนนะครับผมแสงไฟอาจจะปรับเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับเพราะว่าสตูยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมมาดูตัวเอฟเฟกต์มือนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์มือผมว่าธรรมดาไปนะครับผมรู้สึก ผมเอามาดูนะครับผมรู้สึกว่ามันยังธรรมดาไปนะครับผมให้ดูเอฟเฟกต์มือก่อนนะครับ นี่ครับผม ก็รู้สึกว่าเฉยๆนะครับเอฟเฟกต์มือของตัวงาน ZDToys ผมยังมองว่าตัวสียังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผม เอาตรงๆเลยสียังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยผมให้ดูชัดๆนะถ้าดูแบบอันนี้จริงๆคือสีมันยัง เหมือนมันไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับยังไม่สวยเท่าไหร่นะสำหรับเอฟเฟกต์มือนะครับผมที่เปลี่ยนมือกำมือแบอะไรต่างๆนะครับปล่อยพลังนะครับผมมองว่าอันนี้สีไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผม จุดสำคัญนะครับผมเรามาดูที่ตัวหุ่นกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวโจใช้ทคลิปจะเอาตัวหุ่นมาดูสี detail นะครับผมแล้วก็จุดขยับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับผม มาต่อกันเลยนะครับผมทีนี้เรามาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับผมเอาจาก detail ที่ยืนให้ดูกันตรงๆนะครับผมชอบมากตัวหุ่นคือแบบเป็นตัว Iron Man ที่แบบว่ามีเกราะหนานะครับผมแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แสดงอาวุธอะไรในภาพยนตร์นะครับไม่ได้ค่อยแสดงอาวุธอะไรออกมานะครับผมนอกจากปล่อยลำแสงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมแต่ดีไซน์ที่ก็คือที่ชอบก็คือเป็นแบบตัวเกราะครับผมมันมีแบบหนานะครับผมแต่ส่วนมากที่โทนี่สตาร์คใช้ในหนังนะครับจะเป็นตัวเกราะนะครับที่เป็นแบบ บางเรียบนะครับผมไม่อาวุธหนักก็คือซ่อนไว้ตามชุดเกราะนะครับ จะไม่ใช้ตัวที่เป็นแบบชุดเกราะหนาอะไรนะครับที่โทนี่จะชอบใช้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู detail ถือว่าผมชอบมากนะครับผมให้เต็ม10เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงที่จุดขยับกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขอโฟกัสใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวขอปรับ ตัวกล้องวันนี้มีปัญหานะครับมันไม่ปรับแสงนะครับเนี่ยครับ ดูสีก่อนเลยนะครับสีเนี่ย สีแดงสวยนะครับแต่สีทองอะครับ ผมว่ามันไปติดเหลืองมากเกินไปนะครับผมมันดูแบบ ไม่เนียนตาสักเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับ ผมให้ดูสีใกล้ๆนะครับตัวสีทอง คือแบบว่าสีทองเนี่ยคือแบบไปติดเหลืองมากกว่าทองนะครับผมนี่ครับผมตัวหุ่นนะครับ ประมาณตัวสีคือแบบ เหลืองเกินไปนะครับผมว่ามันเข้าขั้นเหลืองมันไม่ใช่ทอง นะกลัวอย่างเดียวนะครับ งานสีที่ออกมาแบบนี้ของงาน ZDToys นะครับจะเป็นเหมือนกับ MK42 นะครับผมซึ่งตัวนั้นจะเป็นสีทองแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับผมแล้วมันเหลืองนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าจะแล้วมันเหนียวนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเหนียวเหมือนกับMK42 หรือเปล่า MK42 ตอนแรกมาแบบนี้เลยสีทรงแบบนี้เลยนะครับผมแต่พอ เก็บไว้ในตู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มันก็จะเหนียวนะครับผมตรงขาตรงอะไรเนี้ยคือเหนียวหมดเลยนะครับสำหรับ MK42 นะครับตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่แค่กลัวว่ามันจะเหนียวนะครับผม แล้วสุดท้ายนะครับ เรามาดูจุดขยับกันนะครับผมจุดขยับนะครับ ตัวหัวแน่นนะครับผมแล้วก็ตรงแขนนะครับ ยกได้ขนาดนี้ชุดเกาะขยับขึ้นมาได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แน่นใช้ได้เลยนะครับ นี่ตรงขานะครับ โอ้ขาก็แน่นนะครับอกแน่นนะครับโอ้โหถือว่าจุดขยับเนี่ยคือแก้ไขมาดีนะครับ ดูตรงขานะครับ แต่ก่อนเนี่ย ZDToys ต้องสังเกตดีครับ มันหลวมเกือบทุกจุดเลย แล้วก็ตรงขาตรงนี้ครับนะ MK42 เนี่ยแทบจะแบบว่าหล่นปึ๊กหล่นปึ๊กเลยนะครับผม แต่ตัวนี้คือแน่นแน่นทุกจุดเลยนะครับผมชอบเลยนะครับผมแต่กลัวอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวจุดขยับเนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอนกลัวอย่างเดียวก็คือตัวสีกลัวมันจะเหนียวนะครับผมสำหรับตัว MK 17 ตัวนี้นะครับ ผมให้ไป 8 แล้วกันนะครับผม ที่ให้ 8 นะครับ คะแนนก็คือแบบว่าตัวสีนะครับมันเหลืองเกินไปแล้วก็ กลัวมันเป็นจะเหนียวเหมือนกับ MK 42 นะครับ อย่างอื่นผมมองว่าสอบผ่านหมดเลยนะครับ จุดขยับต่างๆ detail ผมชอบอยู่แล้วนะครับหุ่น Iron Man ที่ตัวหนาๆแบบนี้นะครับผมเอาไว้เล่นคู่กับ War Machine อะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยนะครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบนะครับ อยากทำสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็มองว่าก็ยังโอเคนะครับสำหรับ MK42 นะครับผม ตอนนี้ที่ถ่ายคลิปก็มัน ไม่ได้โฟกัสเหมือนกับตัวไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับผมตัวสตูดิโอยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมวันนี้สำหรับ MK17 นะครับผมบอกเลยว่าสอบผ่านแน่นอนนะครับผมกลัวอย่างเดียวกลัวสีเหนียวนะครับผมผิดพลาดประการใดโจ Channel ใส่คลิปขอโทษขออภัยไว้ในที่นี้นะครับผมแล้วเจอกันกับคลิปใหม่กันเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมี Iron Man ตัวอื่นเข้ามาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ